คุณผู้ชมครับผมจะพาสาวกกิเลนผยองมาที่สนาม เอส ซี จี Stadium ในช่วงเวลา แปดนาฬิกา แปดโมงเช้านะครับเพราะตั้งแต่การเข้ามาของวินนี่วินฟิชเชฟเฟอร์นั้นทีม เอส ซี จี Muangthong United ของเราก็เปลี่ยนแปลงเวลาการฝึกซ้อมเป็นช่วงเช้าและก็ช่วงเย็น สองมื้อบางวันนะครับแต่โดยรวมส่วนใหญ่แล้วก็จะซ้อม แปดโมงเช้านี่แหละครับ แหม่ไม่ใช่แค่นักเตะในการปรับตัวเท่านั้นนะครับสตาฟโค้ชแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ต้องปรับตัวของการฝึกซ้อมช่วงเช้าไปด้วยเป็นปริยายครับคุณผู้ชมครับในการฝึกซ้อมล่าสุดที่ผ่านมานะฮะก็จะขาดขุนพลทีมช้างศึกทีมชาติไทยนักเตะที่ติดทีมชาติไปทั้งหมดอยู่สามคนด้วยกันนะครับคือเจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์อาทิตย์ดาวสว่างแล้วก็เจ้าหนุ่ยสราวุธมาสุขก็เดินทางไปเข้าแคมป์ฝึกซ้อมแล้วก็เดินทางไปประเทศจีนกับทีมชาติไทยชุดซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ในช่วงเช้าส่วนใหญ่แล้วจะเน้นในเรื่องของความฟิตนะครับซึ่งระหว่างที่ วินนี่ฟิชเชฟเฟอร์รอโค้ชฟิตเนสจากสโมสรไบเยิร์นมิวนิกในเร็วๆวันนี้แล้วนั้นนะฮะทางสโมสรก็ได้ดึงฟรานนะครับโค้ชฟิตเนส สุดเฮี้ยบของทีมนครนายกมือขวาของแอนดรูออสขึ้นมาช่วย train ชุดใหญ่ไปไกลๆก่อนนะฮะ ช่วงเช้าก็เลยเน้นในเรื่องของ ฟิตเนสเป็นหลักครับเพราะว่าที่ผ่านมารู้สึกว่าความฟิตของนักเตะของเราจะยังไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่นะฮะ บรรยากาศในการฝึกซ้อมก็ดูสนุกสนาน นักเตะหลายต่อหลายคนผ่อนคลายนะครับหลายคนที่มองว่าวินนี่ฟิชเชฟเฟอร์กับปิยพลบรรเทาฮะ จะอยู่ด้วยกันได้ไหมอยู่ได้ครับคุณผู้ชม วินนี่ยังออกปากชมเจ้าใดเวลาที่ซ้อมแล้วสามารถทำได้ดีในทุกๆจังหวะครับ ซึ่งเจ้าใดก็ลงมาซ้อมเป็นปกตินะครับหลายคนอาจจะมองว่าเจ้าใดมีปัญหากับโค้ชวินนี่หรือเปล่าและจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมหรือเปล่าตอบตรงนี้เลยนะฮะว่าไม่ใช่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวินนี่ต้องการนักเตะอย่างปิยพลบรรเทามากๆในการทำทีมครับ ช่วงนี้นะครับนักเตะ เอส ซี จี Muangthong United ของเรามีอาการบาดเจ็บรบกวนเล็กๆน้อยๆกันอยู่หลายต่อหลายคนนะฮะ ทำให้ต้องถอนตัวทีมชาติไม่ว่าจะเป็นภานุพงษ์วงศา แล้วก็ธีรศิลป์แดงดานะครับ และหลังจากที่เน้นในเรื่องฟิตเนสแล้วก็มาขึ้น small size game นะครับ ซึ่งอย่างที่ทราบกันไปนะฮะว่าเจ้าฮาร์ฟเสกสิทธิ์ศรีใสก็ขึ้นมาฝึกซ้อมกับรุ่นพี่ ชุดใหญ่หลังจากที่เดินทางกลับมาจากประเทศสเปนครับ ซ้อมได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับเสกสิทธิ์ ก็หลังจากนี้นะครับขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ก็จะเดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัวอยู่ด้วยกันประมาณสักห้าวันได้นะฮะก็จะมีโปรแกรมการอุ่นเครื่อง มาฝากด้วยล่ะครับนะการไปอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับก็จะทำให้นักเตะนั้นมองตารู้ใจกัน แล้วก็ตัดสิ่งรบกวนภายนอกออกให้หมดนะฮะเมื่อไปอยู่แคมป์ด้วยกันครับ และเดี๋ยวช่วงเย็นก็จะมีการฝึกซ้อมกันต่อนะครับ ซึ่งก่อนจะจากลากันไปผมมีบทสัมภาษณ์ของเจ้ากลิ้งศิวกรจากครูประสาทมาฝากครับซ้อมเช้าซ้อมเย็นเนี่ยนักเตะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าครับ
ก็โอเคครับ แต่ว่าก็ซ้อมบรรยากาศสนุกสนุกดีครับ
สนุกดีนะ
ครับ พวกพี่ทุกคนก็ happy สนุกซ้อมสนุกกัน
ดูรีแลกซ์ขึ้นนะ
ครับผมก็ซ้อมกันก็ตั้งใจมีความตั้งใจกันมากขึ้นครับ
ส่วนใหญ่เช้าอย่างวันนี้จะซ้อมอะไรบ้างครับเน้นอะไรฮะ
เน้นพวกฟิตเนสครับ ประมาณสี่สิบ
เออ
นาที แล้วก็มา relax เป็นเกมบ้างอะไรบ้าง
ครับก็ต้องปรับตัวหน่อยเพราะต้องตื่นแต่หกโมง
ครับผม ครับผม ออกจากบ้านหกโมงครับ
<chuckles>
ตื่นก็ตีห้าครึ่งครับ
ครับแล้วระหว่างที่เราซ้อมเย็นกลิ้งไปอยู่ไหนฮะ
ก็ถ้าวันไหนมีเรียนก็กลับไปเรียนครับ
อื
ครับผม
มเหนื่อยเลยช่วงนี้แล้วช่วงเย็นจะซ้อมอะไรฮะ
ครับ ก็นิดหน่อย ช่วงเย็นก็จะเป็นพวกขึ้นเกมยิงประตูครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับแต่ดูสนุกขึ้นนะ
ครับ สนุกทุกคนสนุกเฮฮากันเมื่อกี้
ครับ นะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นครนายก
ครับผม
เราไปเก็บตัวที่นั่นอีก สามสี่ วันนะ
ครับ ห้าวันครับ ห้าวัน
อ่าโอเคครับกลิ้ง